ยากิโซบะทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ ต้องขอออกตัวก่อนว่าเป็นการผัดครั้งแรกกับเมนูยากิโซบะของผมเลยครับ แต่ก็ไม่ยากครับ เริ่มจากนะครับเราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ แล้วก็นำไก่นะครับลงไปผัดครับ ไก่ที่ใช้วันนี้เป็นส่วนน่องนะครับ แล้วหมักเรียบร้อยแล้ว ส่วนวิธีการหมักไก่ให้เพื่อนๆย้อนไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ผัดให้ไก่สุกมีความหอมเกรียมสักนิดนึงนะครับ และก็ตามด้วยกะหล่ำแครอทนะครับ แล้วก็เห็ดหูหนูหั่นเส้นๆเนี่ยแหละครับ ผัดให้ผักสุกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะนำเส้นยากิโซบะที่เราลวกแล้ว หาซื้อได้ตามทั่วไปเลยเพื่อนๆ มาผัดผัดขยี้ขยี้นะครับ แล้วก็เติมซอสที่เราปรุงรสไว้แล้วนะครับ ในซอสก็มีซอสปรุงรสนะครับ น้ำมันหอยนะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันงาเนี่ยแหละครับ เติมความหวานสักนิดนึงด้วยน้ำตาลครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันพอให้แบบเคลือบเคลือบเส้นนะครับผมแล้วก็ตามด้วยต้นหอมครับ หลังจากนั้นก่อนเสิร์ฟผมจะเติมด้วยไข่สักนิดนึงแล้วปิดฝารอให้ไข่สุกนะครับ เวลากินก็จิ้มกับไข่นะครับ บอกเลยว่าฟินสุดๆครับ ยากิโซบะไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ